วันนี้เราจะมาบันทึกบัญชีของบริษัทเจมาร์ทจำกัดมหาชนนะคะ วันที่ 31 มกราคม จ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นเงิน 60,000 บาท หักภาษี ณ ที่จ่ายไว้ 500 บาท และหักเงินประกันสังคมไว้ 200 บาท รอนำส่งภาษี และเงินประกันสังคมในเดือนหน้า เราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกไปที่ Workflow ค่ะ ลงรายวัน Voucher ค่ะ สมุดรายวันนะคะ เป็นสมุดรายวันจ่ายค่ะ PC ค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ วันที่ก็คือวันที่ 31 เดือน 1 ปี 60 ค่ะ ลงมาที่รายละเอียดนะคะ รายละเอียดเราจะพิมพ์ว่าจ่ายเงินเดือนพนักงาน เดือน 1 ปี 60 โดยตัดบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มา F7 Link นะคะ เพื่อเพิ่มใบเอกสารเพื่อเชื่อมโยงกับใบเอกสารกับการบันทึกรายวันนะคะ กดเพิ่มค่ะ รหัสกลุ่มเอกสารนะคะ จะเป็นรายการธนาคารโอนเงินและอื่นๆค่ะ เพราะว่าเราจะถอนเงินจากธนาคารออมทรัพย์ ไปโอนให้กับบัญชีเงินฝากของพนักงานค่ะ รหัสกลุ่มก็คือ TRANS-PYM ค่ะ กด Enter เลือกค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ ก็จะใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ ประเภทเอกสารก็คือถอนโดยการโอนนะคะ รหัสก็ TRW ค่ะ กด Enter เลือกค่ะ เอกสารลงวันที่นะคะ ก็คือวันที่ 31 เดือน 1 ปี 60 ค่ะ รายการนี้เกิดจาก C ก็คือจากลูกหนี้ S ก็คือเจ้าหนี้ ว่างก็คือบริษัทนะคะ ในที่นี้ก็คือจะเป็นว่างค่ะ เพราะว่าเป็นรายการที่เกิดจากบริษัทถอนเงินนะคะ มาที่หมายเหตุค่ะ หมายเหตุเราจะพิมพ์ว่าถอนจ่ายเงินเดือนนะคะ มูลค่านะคะก็คือ 59,300 ค่ะ ก็คือเอาเงินเดือนหักกับภาษีหักณที่จ่าย 500 แล้วก็หักเงินประกันสังคม 200 นะคะ กด Enter ค่ะ ส่วนบัญชีธนาคารเราจะใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ บัญชีที่เราจะถอนก็คือเป็นบัญชีออมทรัพย์ค่ะ ก็รหัส 002 ค่ะ กดเลือกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมา F10 บันทึกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการซ้ำหน้าลิงก์นี้นะคะ ชื่อบัญชีแล้วก็จะเดบิตเงินเดือนค่ะ Enter ค่ะ เงินเดือนเราจะเป็นเงินเดือนและโบนัสพนักงานนะคะ กด Enter เลือกค่ะ มาช่องเดบิตนะคะก็คือ 60,000 บาทค่ะ กด Enter ลงมาค่ะ รายการที่ 2 เราจะเป็นการเครดิตนะคะ เครดิตภาษีเงินได้หักณที่จ่ายนะคะ พิมพ์ว่าภาษีเงินได้ค่ะ กด Enter ค่ะ พอมาถึงภาษีเงินได้หักณที่จ่ายเสร็จแล้วก็กด Enter เลือกค่ะ มาที่ช่องเครดิตนะคะ ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายก็คือหักไว้ 500 บาทค่ะ กด Enter ลงมาค่ะ แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเครดิตเงินประกันสังคมค่ะ กด Enter ค่ะ มาเงินประกันสังคมหักมาที่จ่ายค้างจ่ายค่ะ เสร็จแล้วก็กด Enter เลือกค่ะ เงินประกันสังคมนะคะ จะหักไว้ 200 บาทค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเงินฝากนะคะ จะเครดิตด้วยเงินฝาก เพราะเราจ่ายพนักงานด้วยเงินฝากค่ะ กด Enter ค่ะ เลือกบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ รหัส 0101202 ค่ะ กด Enter เลือกค่ะ มาที่ยอดเครดิตนะคะ แล้วก็กด F2 สมดุลค่ะ เสร็จแล้วก็ F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ใช่ไหม กด yes ค่ะ เสร็จแล้วก็ escape ออกค่ะ กด yes ค่ะ วันก็เสร็จแล้วนะคะ วันที่ 31 เดือน 1 ก็ขอจบการบันทึกบัญชีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ